วิธีจัดการความฟุ้งซ่านให้ถูกต้องแบบนักเจริญสติ โดยดังตฤณ จัดทำโดยครอบครัวสินธวัช นาทีพิสูจน์ความสามารถ ในนาทีเฉียดตาย ถ้าไม่รู้วิธีทำใจ ก็จะรู้สึกเหมือนทั้งชีวิตที่ผ่านไม่รู้อะไรเลย ปริญญาคือใบรับรองว่าเราเรียนมาถึงขั้นไหน แต่ไม่ใช่เครื่องรับประกันว่าเราสามารถเอาตัวรอดจากการอดตาย หรือเอาตัวรอดจากการไปอบายได้หรือไม่ ชีวิตเต็มไปด้วยบททดสอบความรู้ความสามารถ คนที่สอบผ่านมักได้ดีมีสุขกว่าคนสอบไม่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นการได้เข้าเรียน การได้เรียนจบ การได้เข้าทำงาน การไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น สูงขึ้น ตลอดไปจนกระทั่งการกล้าออกมาทำเอง และการทำให้กิจการของตัวเองรุ่งเรือง นับแต่วัยเยาว์ไปจนถึงวัยชรา การจะมีที่ยืนที่แท้จริงในสังคมนั้น ต้องอาศัยความรู้ความสามารถทั้งสิ้น ต่อให้รวยที่สุดในโลก ถ้าทำอะไรไม่เป็นเลย ก็จะเป็นคนรวยที่มีคนจับจ้องหัวเราะเยาะมากที่สุดในโลกเช่นกัน หรือต่อให้ดวงดีแค่ไหน ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถที่จะใช้ดวง ดวงดีๆก็ฝ่อตัวไปเปล่าๆในเวลาไม่นาน ที่เหลือคือชีวิตอันไร้ความรู้ความสามารถเท่านั้น คนเราจะรู้สึกว่าตนมีความสามารถเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับบททดสอบความสามารถเฉพาะหน้าที่มีนัยสำคัญกับชีวิต ต่อให้เคยรู้เคยเก่งกาจสารพัดวิชาเพียงใด ถ้าหลงป่าแล้วไม่รู้วิธีดูดาว ไม่รู้วิชาสังเกตไพร อย่างไรก็หาทางออกไม่เจอ ที่สุดก็รู้สึกบ่อท่า ตอนเหนื่อยอ่อนจะอดข้าวตาย ย่อมเห็นว่าตัวเองช่างไม่รู้อะไรเอาเสียเลย หรือถ้าตกน้ำแล้วว่ายน้ำไม่เป็น อย่างไรก็ต้องจมสนิทด้วยความรู้สึกว่า แม้กระทั่งพยุงตัวเอาชีวิตให้รอดในน้ำแค่นี้ ก็ไม่มีกับเขาแล้ว เช่นกัน ระหว่างมีชีวิต ใครจะเคยมีความรู้ความสามารถขนาดไหน ถ้าใกล้ตายไม่ทราบวิธีวางใจให้สงบ ก็จะรู้สึกว่าในขณะนั้นตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถเอาเสียเลย ก่อนตายทำไมจึงควรมีความสามารถในการระงับความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านตายแล้วมีผลเสียอย่างไร คำตอบคือจิตของคุณอาจยึดเอาเรื่องร้ายใดๆที่ความฟุ้งซ่านคัดสรรมาให้ก็ได้ทั้งนั้น ลองดูตัวอย่างจากชีวิตประจำวันเถอะ ตอนคิดถึงเรื่องร้ายๆมักเป็นช่วงฟุ้งซ่านหรือสงบ การระงับความฟุ้งซ่านเพื่อให้เกิดความสงบใจไม่ใช่อาศัยแค่ความรู้วิธี แต่ยังต้องมีความสามารถจะทำจริงด้วย และจิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกับอาหาร จ้างใครช่วยประกอบเครื่องปรุงให้ไม่ได้ ต้องปรุงแต่งเอง ชิมเอง รู้รสเอง ความสามารถที่จะสงบจิตสงบใจเป็นเรื่องต้องใช้เวลาสั่งสม ต้องฝึกทำกันทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่วันสองวัน แล้วจะสั่งได้เหมือนเสกเอา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในนาทีเป็นนาทีตายนั้น จิตที่ไม่ได้ฝึกมามักออกอาการคล้ายม้าพยศ จะให้ควบคุม จะให้บังคับอย่างไร ก็เอาไม่อยู่ เว้นแต่จะฝึกอบรมอย่างดีมาจนกระทั่งเป็นม้าเชื่อง พร้อมรับบัญชาอยู่ก่อน จะรู้ได้อย่างไรว่า ถ้าอีกห้านาทีข้างหน้าต้องตายดับ คุณจะเข้าข่ายเป็นพวกตายสงบ หรือว่าฟุ้งซ่านตาย สำรวจตัวเองง่ายๆว่า ส่วนใหญ่ในแต่ละคืนก่อนนอน หยุดฟุ้งซ่านได้ตามใจนึกไหม ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละครับ มีแนวโน้มจะเข้าข่ายฟุ้งซ่านตาย ฟุ้งซ่านแล้วหลับฝันร้ายอย่างดี แต่ฟุ้งซ่านแล้วนึกถึงบาปกรรมก่อนตายเนี่ย น่ากลัวครับ ไม่มีใครหยุดกระสับกระส่ายได้แน่ ถ้าภาพที่ตนเคยก่อบาปก่อกรรมตามมาหลอกหลอนในช่วงใกล้สิ้นใจ เมื่อเห็นความสำคัญยิ่งยวดของการตายสงบ คุณจะได้เริ่มเห็นค่าของการสั่งสมความสงบขึ้นมาบ้าง ความสงบไม่เพียงช่วยให้คุณเป็นสุขมากยิ่งขึ้นขณะยังมีชีวิต แต่ยังช่วยให้คุณสบายใจหายห่วงขณะกำลังจะสิ้นชีวิตด้วย จะจัดการกับความฟุ้งซ่านให้ถูกต้องในแบบของนักเจริญสติ ควรเข้าใจหลักสำคัญในการเห็นความฟุ้งซ่านดังนี้ ข้อที่หนึ่ง อย่าอยากดับความฟุ้งซ่าน คนทั่วไปมักใช้วิธีผิดๆในการกำจัดความฟุ้งซ่าน คือตั้งใจกำจัดความคิด หรืออยากดับความฟุ้งซ่านให้ได้แบบเฉียบพลัน ซึ่งนั่นยิ่งกลายเป็นเหตุเร่งความฟุ้งซ่านให้ทวีตัวขึ้นอีก ขอให้จำไว้เป็นหลักสำคัญว่า ฟุ้งซ่านแล้วยอมรับตามจริงว่าฟุ้งซ่าน เรียกว่ามีสติรู้ตัวว่าฟุ้งซ่าน แต่ฟุ้งซ่านแล้วกระสับกระส่ายอยากหายฟุ้งซ่าน เรียกว่าขาดสติไม่รู้เนื้อรู้ตัว และก่อเหตุกระวนกระวายฟุ้งซ่านปั่นป่วนหนักขึ้น จะเป็นในอดีตก็ดี ปัจจุบันก็ดี หรืออนาคตก็ดี ความจริงมีอยู่ว่า ถ้าเกิดความทยานอยากแบบไม่สมเหตุสมผล ก็เกิดความทุกข์เป็นผลตามมาเสมอ แม้อยากสงบ แม้อยากหายฟุ้งซ่าน ทั้งที่ยังไม่พร้อม ก็เป็นต้นเหตุของความดิ้นรนกระสับกระส่าย ทับถมความฟุ้งซ่านเดิม ให้หนักขึ้นกว่าเดิมแล้ว ข้อที่สอง อย่าพยายามดูว่ากำลังคิดอะไรอยู่ วิธีมีสติดูความฟุ้งซ่านอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ตั้งใจดูว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ใช่จ้องรอว่าความคิดนั้นๆจะหายไปเมื่อใด เพราะทันทีที่รับรู้ว่ากำลังคิดเรื่องใด คุณจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความคิด ผสมโรงไปกับความคิด แล้วหลงวกวนอยู่กับความคิดนั้นๆ โดยปราศจากทิศทางแล้ว ในการเจริญสติแบบพุทธ เราจะรู้ความฟุ้งซ่านโดยความเป็นคลื่นรบกวนสมอง เหมือนกับนั่งดูพายุพัดหรือเมฆหมอกอยู่ในบ้านที่ปิดประตูหน้าต่างแล้วเป็นอย่างดี และนั่งมองพายุหรือเมฆหมอกผ่านมาแล้วผ่านไปเฉยๆ โดยไม่พาตัวเองออกจากบ้านไปเสี่ยงกับการซัดเซกลางพายุหรือหลงทางกลางสายหมอก ข้อที่สาม อย่าเริ่มจากการจ้องเข้ามาในหัว พอถูกบอกให้ดูความคิดหรือความฟุ้งซ่าน ทุกคนจะนึกถึงสิ่งที่อยู่ในโพรงกะโหลก เพราะนั่นเป็นที่ตั้งของความคิด และธรรมดาคนก็จะรู้สึกถึงอะไรในหัวค่อนข้างชัดเสียด้วย ตอนกำลังฟุ้งซ่านวกวนอยู่ เช่น บางคนรู้สึกเหมือนเกิดพายุหนาแน่นหนักหัว บางคนรู้สึกคล้ายถูกแมลงเล็กๆไต่ยุบยิบน่ารำคาญเป็นต้น การจ้องเข้าไปในศีรษะทันทีโดยขาดฐานที่มั่นรองรับสติ จะทำให้คุณรู้สึกไร้หลัก ไร้กำลัง และไม่ทราบจะดูความฟุ้งซ่านให้เกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความฟุ้งซ่านนั้นๆ เป็นความเคยชิน เป็นนิสัยทางจิตที่ผลิตระลอกความคิดแบบเดิมๆอยู่ไม่ขาด ข้อที่สี่ สังเกตว่ากำลังสุขหรือกำลังทุกข์ ขณะหนึ่งหนึ่งคนเราต้องมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่อึดอัดก็สบายไม่ปั่นป่วนทุรนทุรายก็สงบราบคาบ หรือถ้าไม่เสื่องซึมเฉยเมยก็กระตือรือร้นเต็มตื่น โดยย่นย่ออาการที่บ่งบอกว่าสบายน่าชอบใจเข้าข่ายเป็นสุข ส่วนอาการที่บ่งบอกว่าอึดอัดน่าชิงชังเข้าข่ายเป็นทุกข์ สำรวจเข้ามาในตัวจะพบว่าในความเป็นสุขเป็นทุกข์หนึ่งหนึ่งนั้น มีอาการเด่นๆแสดงออกมาในตัวคุณให้รู้สึกได้ด้วยใจ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อใจกระสับกระส่ายเป็นทุกข์มากๆจะคล้ายมีอาการดิ้นเร่าอยู่ในอกไม่หยุด หรือเมื่อกำลังอยากได้นั่นอยากได้นี่จะคล้ายมียางเหนียวยืดไปจับทางโน้นทีทางนี้ที แต่ถ้าปรารถนาสิ่งใดสิ่งเดียวอย่างแรงกล้าก็อาจเหมือนมีคีมเหล็กมาบีบเค้นหัวใจไม่ให้ได้กินอิ่มนอนหลับเหมือนปกติ การสังเกตอาการเด่นๆกระทั่งเห็นเป็นภาพทางใจจนคุ้นจะช่วยให้คุณเห็นต้นตอของความฟุ้งซ่านได้อย่างง่ายดาย ตอนทึบแน่นเป็นทุกข์ความคิดแย่ๆจะถาโถมเข้ามาเยี่ยงคนขาดกำลังใจ คุณจะเห็นว่าเพราะความทุกข์ความอึดอัดแน่นอกแน่นใจคือเครื่องผลิตกระแสความคิดหม่นมืดในหัว แม้ไม่ถึงกับทนทุกข์ทรมานอะไรมากแต่คนส่วนใหญ่ก็อึดอัดเป็นทุกข์เพราะความอยากนั่นอยากนี่กันบ่อยๆการเริ่มฝึกสังเกตจากตรงนี้จึงนับว่าง่ายและตรงจุด ข้อที่ห้า อาศัยลมหายใจสังเกตความไม่เที่ยง เมื่อรู้สึกถึงความคันอกคันใจที่กลางอก ให้บอกตัวเองว่าณลมหายใจนี้กำลังเป็นทุกข์ จากนั้นให้ดูว่าในลมหายใจต่อมาทุกข์เดิมลดระดับลงหรือว่าเพิ่มความแรงขึ้น คล้ายคุณยังไม่ละสายตาจากหมอกควันเบื้องหน้าแต่สังเกตว่ามันเปลี่ยนระดับความทึบหนาหรือเบาบาง โดยดูจากลมหายใจนี้กับลมหายใจต่อมาและต่อมา ธรรมดาเมื่อรู้สึกถึงความไม่เท่าเดิมของอาการดิ้นรนกระสับกระส่ายกลางอกก็จะรู้สึกถึงความโล่งสบายเกิดขึ้นแทน และเมื่อสำรวจดูก็จะพบว่านั่นเป็นการที่ความฟุ้งซ่านในหัวลอยเว้นวรรคไปด้วย เมื่อเห็นการเว้นวรรคของความฟุ้งซ่าน ก็ถือว่าได้เห็นความไม่เที่ยงของความฟุ้งซ่าน เมื่อเห็นความฟุ้งซ่านกลับมาใหม่ ก็คือเห็นความไม่เที่ยงของใจว่าง มีอยู่แค่นี้ ธรรมดาของจิตนั้น ทันทีที่เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแสดงความไม่เที่ยง จิตจะถอนตัวจากอาการยึดมาเป็นผู้สังเกตการ ไม่เกิดความรู้สึกรู้สาว่าตนเองคือสิ่งนั้น และที่สำคัญคือ เลิกคาดหวังจะเอาอะไรจากสิ่งนั้นไปชั่วขณะ กล่าวอย่างรวบรัดคือ เห็นความฟุ้งซ่านไม่เท่าเดิมได้ ก็ถอดถอนอุปาทานว่า ความฟุ้งซ่านเป็นตัวคุณ ตัวคุณคือความฟุ้งซ่านเสียได้ชั่วคราว สิ่งที่ต้องจดจำให้แม่นยำคือ อย่าคาดหวังว่าเห็นแล้วจะดับหายสมใจอยากทันใด แต่ให้รู้ตามจริงว่า เห็นแล้วจะต่างไปให้ดูแน่ๆ ข้อที่หก รู้จักสาเหตุของความฟุ้งซ่านในตน แต่ละคนมีต้นเหตุของความฟุ้งซ่านไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความฟุ้งซ่านชนิดที่ย้อนกลับมาปรากฏเป็นระลอกเรื่อยๆ คนเราถูกล่อหรือไม่ก็ถูกหลอกให้ติดใจอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอ ถ้าไม่ใช่เรื่องดีๆ ก็เป็นเรื่องแย่ๆ คนเราติดใจอยู่กับเรื่องใด เรื่องนั้นก็ปรากฏเสมือนแม่เหล็กที่ส่งแรงดึงดูดให้ไปจดจ่อได้ตลอดเวลา หากเรื่องที่ถูกล่อให้ติดใจเป็นเรื่องดีมีประโยชน์ ชวนให้จิตดิ่งเข้าหาเป้าหมายหรือพัฒนาการเป็นขั้นๆ ระลอกความคิดของคุณจะไม่ซัดสายกระจายไปเรื่อยเปื่อย แต่หากเรื่องที่ถูกหลอกให้ติดใจเป็นเรื่องแย่ๆไร้สาระแก่นสาร ชวนให้จิตเตลิดไร้ทิศทาง หรือเอาแต่วกวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น หาจุดหมายปลายทางไม่เจอ คลื่นความคิดของคุณจะไหลวนหรือออกอ่าวไปเรื่อย ถ้าจะแปรรูปความฟุ้งซ่าน เปลี่ยนจากคิดซัดสายไร้ระเบียบ ให้กลายเป็นคิดมากอย่างเป็นระบบ คุณจำเป็นต้องหาเรื่องน่าสนใจดีๆให้เจอ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าติดใจคิดมากอยู่กับเรื่องคนรักเก่าที่จากไป คนเรามักคิดมาก อยากให้เขาหรือเธอกลับมา ทั้งที่รู้สึกสิ้นหวัง ใจจึงเหมือนจะขาดอยู่ร้อนๆ คิดโน่นคิดนี่สเปะสปะไร้ทิศทาง หรือไร้จุดหมายที่แน่ชัด เพราะใจไม่ได้เชื่อว่าจะเป็นไปได้ อย่างนี้เมื่อรู้ตัวว่ากำลังอยู่กับเหตุแห่งความฟุ้งซ่านไม่รู้จบไม่มีทางออก คุณก็จำเป็นต้องหาทางออกด้วยการเปลี่ยนจุดหมายในการคิด คิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้จริง เบี่ยงเบนเป้าจากคนรักเป็นงานที่รักกีฬาที่รักดนตรีที่รัก เพราะสิ่งที่เป็นที่รักเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตรึงใจคุณได้ใกล้เคียงกับคนรัก นอกจากนั้นนิสัยในการมองคนมองโลกและมองตัวเองก็มีส่วนปรุงแต่งความฟุ้งซ่านของคุณให้เป็นของร้อนได้เพียงใดด้วย คนมองโลกในแง่ร้ายเสมอ เห็นอนาคตในทางวิบัติตลอด และช่างสังเกตข้อเสียของคนอื่นมากกว่าข้อดี จะมีคลื่นความฟุ้งซ่านให้รู้สึกคล้ายไอน้ำร้อนหรือกระทั่งละอองพิษที่ฉีดขึ้นหัวอยู่เนืองๆ ถ้าทุกครั้งที่เห็นข้อเสียแล้วรีบค้นให้พบข้อดี กับทั้งตั้งใจจะพูดถึงข้อดีของคนที่คุณเกลียดก่อนนินทากาเลได้ แม้จะยังฟุ้งซ่านเรื่องคนอื่นอยู่ คุณก็จะพบว่ามีการลดระดับความร้อนลงมาก จริงๆยังมีอีกหลายสิ่งที่รบกวนจิตใจคุณได้ไม่เลิก เช่นหนี้สิน ถ้าต้องจดจ่อกังวลอยู่กับหนี้มากกว่าได้สำราญบานใจอยู่กับกำไร ความฟุ้งซ่านจะเป็นคลื่นความร้อนที่ทยอยมาราวีคุณ ราวกับจะไม่ปล่อยให้เว้นวรรคพักสบาย ต่อให้หนีไปพักผ่อนสุดล่าฟ้าเขียว คลื่นความร้อนในหัวก็ก่อตัวขึ้นมาไม่หยุดยั้ง กรณีทำนองนี้ที่เรื่องภายนอกบีบคั้นเกินทำใจ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงบ้าง ไม่สร้างหนี้ ไม่สร้างศัตรู ไม่สร้างภาระจนหนักอึ้งเกินแบก ชีวิตมักเปิดโอกาสให้ปิดหนี้ เลิกแล้วกันกับศัตรู ตลอดจนปลงภาระบนบ่าลง แล้วย้อนกลับมามองสิ่งเหล่านั้นเป็นบทเรียน เพื่อให้เลือกว่าจะจดจำหรือไม่เข็ดหลาบ หากจะมองภาพรวมให้เกิดข้อปฏิบัติที่น่าจดจำ ทำให้คิดในทางเย็น ทางสว่าง ลดความหนาแน่น และความรุ่มร้อนของความฟุ้งซ่านลงได้จริง ก็อาศัยหลักที่พระพุทธเจ้าได้ยึดถือสามประการ คือทาน ศีล และเจริญสติ การให้ทานด้วยความคิดสงเคราะห์ ให้ความช่วยเหลือด้วยแรงกาย กำลังสมอง หรือบริจาคทรัพย์ส่วนเกินออกไปบ้าง เป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียว ลดความฟุ้งซ่านในทางละโมบโลภมาก ยิ่งถ้าให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ใจก็ปลอดโปร่งสบายแบบไม่แฝงอาการคิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิม ทำนองว่าจะได้รับอะไรคืนมา การให้อภัยทานแม้ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ช่วยให้คุณรู้จักความเย็น รู้จักอาการคลายกล้ามเนื้อเครียดอันเกิดจากความคุมแค้น ลดความฟุ้งซ่านในทางพยาบาทอาฆาตเป็นช่วงๆ เปิดโอกาสให้จิตฉลาดเลือกบ้างว่า ระหว่างฟุ้งซ่านหาทางแก้แค้นเอาคืน กับความสงบระงับด้วยใจไม่คิดเบียดเบียน อย่างไหนน่าเอาไว้กับตัวเองกว่ากัน การรักษาความสะอาดทางใจด้วยข้อห้ามสกัดกั้นเจตนาเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น จะลดความฟุ้งซ่านในทางประทุษร้ายด้วยกายและวาจา ยิ่งถ้าฝึกมาตามลำดับ จนกระทั่งรู้สึกว่าใจเป็นศีลในตัวเอง สว่างสะอาด ปลอดภัยอยู่ในเขตไร้การเบียดเบียน โดยไม่ต้องฝืนห้ามใจ อย่างนี้ถึงแม้ฟุ้งซ่านบ้าง ก็จะไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจเกินระงับ การมีสติเจริญงอกงามขึ้นในท่ามกลางสิ่งบีบคั้นให้ว้าวุ่น เห็นว่าที่กำลังฟุ้ง ฟุ้งหนักหรือฟุ้งเบา กำลังหายใจเข้าหรือหายใจออก จากนั้นสังเกตอีกว่าลมหายใจต่อมา ระดับความฟุ้งซ่านลดลงหรือเพิ่มขึ้น ในที่สุดคุณจะพบว่า ความฟุ้งซ่านเบาบางลงอย่างน่าแปลกใจทั้งที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากเลย สรุปแล้วการละเหตุแห่งความฟุ้งซ่านระหว่างมีชีวิตนั่นเอง คือการสะสมความสงบเย็นทีละน้อย จนกระทั่งถึงจุดของความเชื่อมั่นว่า พร้อมตายทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นการตายดีหรือตายร้าย เพราะแม้ตายร้ายก็เป็นการตายร้ายด้วยจิตดี ผู้ที่มีจิตดี ย่อมเห็นลางของคติภพดีๆข้างหน้าด้วยตนเอง ผ่านความรู้สึกอบอุ่นใจ เชื่อมั่นในดวงกุศลอันสว่างโพลง เห็นชัดๆอยู่แล้วภายในตน